เอาละครับผมก็ได้เกมที่เราถึง กับ อะไรครับ กับอะไร กับเพื่อนรักเต่าไง เพื่อนเราผมคิดเลย เพื่อนเราผมคิดเลย อย่างสีเหลือง yellow อย่างมีดอีโต้ ปุ๊บบรรทุก trucker ฮัลโหลเราต้องการโล่เอามีใส่ฟันบริษัทเองรับฟันฟัน เอาละครับเนี่ยโอ้ดูดิ เขาหมูเฮ้ยมันจะยังมีแม่สีแล้วเอาเลยพี่เสียเลือดทนได้เสียเมีย
โดนแล้ว
มึงใครเนี่ย
โอ๊ตเนี่ย
โอ๊ตไหน
โอ๊ตเด็กวัด
กูมากันแค่นี้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
มึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ยโอ๊ตไหน
กูมากันแค่นี้
แค่นี้ อ้าวเฮ้ยไปไหนเฮ้ย อ้าว ไปไหน โอ๊ตไปไหนขอแล้วพักไอ้สัตว์ เอ้า ไปไหนอ่ะ เอาเฮ้ยเลย
Hey, hello.
มันต้องการโล่
What are you doing? It looks so much fun.
มันจะฟันน่ะ
Hey, take it easy. Come on.
เฮ้ย มันจะย่ำยีแม่สีและนั่งขบอนเมียพี่อะ จะเลือกทนได้ เสียเมียกูจะทนนะ
อันนี้ใครอะ
ฮะ
ใคร
มึงใครเนี่ย
ใคร
ไอโอ๊ต ฮะ
ไอโอ๊ตไอโอ๊ต
โอ๊ตไหนมึงวะ
โอ๊ตไหนวัดเป็นเด็กวัด อยู่นี่ใช่ไหม
อยู่นี่ที่นี่เห็นไหม ที่นี่เห็นไหม
เห็นปะ
แป๊บนึง มึงใครเนี่ย
ไอโอ๊ต
ฮะ กูมากันแค่นี้
เอ้า
เฮ้ยอะไร
อะไร
เป็นอะไร
เฮ้ยเป็นอะไร
อะไร
เฮ้ยเชิด
เดี๋ยว
อะไร
เป็นอะไร
ใจเย็นเป็นไร
เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวเป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยสติสติสติ
เฮ้ยมึงอะใจเย็นกูใจเย็นอยู่มึงใจเย็นก่อน
มึงอยู่นี่ก่อน
อะไร
มึงเป็นอะไรทำคน
ฮะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตั้ม
อะไร
แปลกว่ะ
มันเห็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเห็นอะไรวะ
มันเห็นอะไร
เฮ้ยพี่มันจะดิ่งออกมาเลยว่ะเชิด
ไอโฟนไอโฟนไอโฟน พวกเราต้องมีไอโฟน มาเอาสับเล็กมาสับหน้าสับคอมา เย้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  เย้ ผู้ใหญ่กินไหมหรือว่ากินสองคน ผู้ใหญ่กินด้วย เยอะอ่ะเยอะ เอา พอไหม
เอาจิ้มมาเลยเลย
ยังไม่มา มึงพักเลยน้ำมันกระเด็นใส่กูไอ้เหี้ย
ฮัตเต้ฮัตเต้ฮัตเต้
ฮัตเจอ
โอ้ยแย่กว่านี้เลย โอ้ หมูอาบน้ำมันยัง
เฮ้ย
แป๊บนึง โจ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 อ่ะโจโจวันนี้โจโจจะทำอะไรครับโจโจ
ทำอะไรกับเพราชี
ใช่แล้วสิ โย แต่ผมก็เลยผัดซีบาซูก้าบาซูก้าบิกไปบนโลกโยโยมันก็ทำผัดกะเพราก็อร่อยกันเมื่อที่แต่เดี๋ยวต้องเทก็เลยเกลือให้ทุกวันเลยเพราะว่าทำกะเพราสี่มือโจโฉมันได้อร่อยทุกวันเย่เย่อ๋อเป็นเย่โรมีอาเพื่อนลอง ให้ฟังหน่อยสิ
แล้วเพลงอะไรของกูรับแล้ว
มาพร้อมยังเดี๋ยวซอกเมย์กำลังจะมาโรยเกลือ
เดี๋ยว
อ๋อไม่ขึ้นด้วยไอ้เหี้ย ไม่ขึ้นด้วย
เอาด้วยเอาขึ้นด้วย เอาลงเมื่อกี้ตอนเย่เย่
เย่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  มา
วันนี้เย่ตัวจริงมาก็เลยเอาชาชีเย่
ใช่สิใช่สิ คนหล่อยังไม่มาเลยวันนี้คนหล่อไปเชียงรายโย
รอเลย
ซื้อแกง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 แรงได้ไงอ่ะ ยังไง อ๋อรถสู้แข่งไปเลย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย โคตรเท่โคตรรู้โคตรต่าง เพื่อนลงไปทำต่อ ร้อยในไฟเลยไฟ โย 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 อ่ะ รถซื้อแกงมาแรงยังไงถ้าหวยโลแค่1 บาทโย โย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงโจโฉยังไม่เข้าใจว่าอะไร
โอ้กันเล่นไฟดิ
ไม่รู้เหมือนกันโอ้ย
โอ้ยผมต้องการข้าวเหรอ
ไปตักเลย โย โย อ้อ อ้อ โอเค วันนี้มากินข้าวผัดกะเพรากับอะไรนะ ว่า ปลาหิมพานต์ โยเอาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์ทำไมหัวใจมาเยอะ มากินได้ไหม ไปดูคลิป ไป
We'll be back one day. We'll be back one day. We'll be back one day.